สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Art ที่จ้ะเสียงอาจจะอุ้ยนิดนึงนะคะ ขออภัยค่ะ ไม่ค่อยสบายนะ แต่ว่าอยากจะมาทำคลิปรีวิวให้ เพราะว่าโพสต์รูปบางรูปนะ จากไพ่2สำรับนี้ค่ะ แล้วก็มีคนถามเยอะมากเลยว่าเป็นสำรับไหนอะไรยังไง ก็เลยอ่ะโอเค งั้นก็ต้องมาทำรีวิวให้ละ จริงๆตั้งใจจะทำอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าด้วยการที่มีคนมาถามเยอะเนี่ย ก็เลยเร่งค่ะ ให้เราอยากจะรีบทำให้นะ 2สำรับนี้เป็นคนละสำรับกันนะ แต่ว่ากล่องของค่ายนี้ก็คือมีความอินดี้จัดค่ะ ขอไม่อ่านชื่อแล้วกันเนอะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะออกเสียงถูกไหมนะ เขาจะใช้กล่องแบบเดียวกันหมดเลยสำหรับทุกสำรับของค่ายเขานะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูเอาจากหน้าไพ่ว่าเราชอบแบบไหน แต่ข้างนอกก็จะเป็นกล่องแบบนี้หมดเลยค่ะ เป็นกล่องสีดำ เข้าใจว่าด้วยความเป็นแบบสำนักพิมพ์หรือว่าเขาเรียกอะไร เป็นสำนักของเขาเนาะที่ผลิตเนี่ย แล้วแบบอาจจะอินดี้เนาะ อาจจะผลิตไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ลด cost เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบเหมือน handmade หมดเลยค่ะ มันก็จะมีความไม่เนียบ ใช้คำนี้ มันก็จะมีความไม่เป๊ะเนาะ แต่ความไม่เป๊ะเนี่ยแหละที่พวกเรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์เหมือนกันในการที่เราจะ ถ้าเราชอบงานศิลปะเนาะ มันก็จะมีชิ้นเดียวในโลกแหละเนาะที่มันจะเป็นการ ถึงแม้หน้าไพ่จะเหมือนกันอะไรยังไง แต่มันก็จะมีจุดที่มันไม่เหมือนกัน หรือตำหนิที่ไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็คือความมีเสน่ห์ค่ะ กล่องจะเป็นกล่องเหมือนเป็นแม่เหล็กนะ แต่ก็ต้องบอกว่าคุณภาพของแม่เหล็กมันอาจจะเหมือนไม่ค่อยแป๊กเท่าไหร่ <laughs> กล่องมันมีความแบบ handmade ทำมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้เวลากว่าจะได้ไพ่สำรับนี้มาก็ใช้เวลาเนาะ ถ้าสั่งแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งในการที่จะได้ไพ่มานะคะ โอเค นะ สองสำรับนี้ ถ้าใครอยากรู้เปิ้ลได้มาจากไหน เปิ้ลได้มาจากร้านของลุงตินนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะแปะลิงก์ไว้ให้ ก็สามารถไปลองสอบถามได้ ก็โชคดีว่าตอนแรกเปิ้ลจะสั่งเองโดยตรงจากสำนักเขาเลย แต่ว่ามันก็มีค่าส่งค่าเส่งอะไรแพงเนาะ แต่ว่าเราได้จากร้านที่เขา pre-order หรือว่านำเข้ามาที่เมืองไทยก็จะได้ไพ่เร็วหน่อยไม่ต้องรอนาน เพราะว่าด้วยความเป็น handmade เนาะ เขาใช้เวลาในการผลิตหลังจากที่เราออเดอร์ไปเท่านั้นนะคะ กล่องเป็นสีดำล้วนๆไม่มีอะไรเลย เพราะอย่างที่บอกนะว่าเขาใช้กล่องแบบเดียวกันสำหรับใส่ไพ่ทุกสำรับนะ ข้างในพอเปิดออกมาเขาจะเป็นถุงแบบเนี้ยให้เหมือนกันเลยค่ะเนี่ย จะมีถุงไพ่ให้ เนื่องจากว่าคงรู้แหละว่ากล่องมันดูเปิดปิดยาก เขาก็เลยเนี่ยให้ถุงมาเหมือนกันเห็นไหม สองสำรับก็จะมีการได้ถุงมานะ แล้วข้างในก็จะมีไพ่คนละแบบกันนะ เดี๋ยวเราจะรีวิวไปพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ด้วยความว่าไพ่มันเหมือนกันขนาดนี้เนาะ แล้วก็นะ เริ่มเลยสำรับแรกอันนี้นะคะ จริงๆต้องเริ่มสำรับนี้นะ เพราะว่าตอนที่เปิ้ลเห็นของค่ายเนี่ยมันคือสำรับนี้ค่ะ ที่ชอบมากแล้วก็อยากได้ แต่ปรากฏว่าหาไม่ได้ว่าที่เมืองไทยมีใครเอาเข้ามา ก็เลยไปตามในเพจของเขาไม่ใช่เพจ เว็บไซต์ของเขาค่ะ แล้วก็เลยไปเห็นสำรับอื่น ซึ่งก็มาเลยมาโดนสำรับนี้เพิ่มอีกสำรับหนึ่งว่า เฮ้ยทำไมค่ายนี้เอาพูดตรงๆนะว่ารู้สึกว่าเขามีไพ่แบบสวยมากเลย คือไม่รู้ว่าศิลปินเป็นคนเดียวกันหมดหรือเปล่านะ แต่ว่าเฮ้ยหน้าไพ่สวยเกือบทุกสำรับเลยอะมันเป็นสไตล์ที่เปิ้ลชอบกันละกันเนาะ เพราะฉะนั้นลองไปดูกันได้ค่ะเนี่ย เราพิมพ์ search อันนี้ใน Google ได้เลยนะ แล้วก็นั่นแหละ ก็ไปลองดูว่าเขามีสำรับอะไรบ้างนะ ซึ่ง packaging อย่างที่บอกมันก็จะเป็นหน้ากล่องแบบนี้ แล้วมีถุงผ้าแบบนี้ แล้วก็แค่ข้างในไพ่ค่ะ ที่มันมีความแตกต่างกัน เท่านั้นเองนะ สามารถไปตามกันได้ การว่าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีความไม่เนียบ แล้วเวลาเราแกะเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง คือเปิ้ลรู้สึกว่ามันมีความถามว่ามันคงทนไหมก็อาจจะแบบ มีความ handmade อะนึกออกปะเนี่ยกล่องมันก็จะมีความแบบ อะไรนิดนึง ถ้าเกิดว่าคนจะชอบคือถ้าเราชอบหน้าไพ่แล้วเราไม่ได้ซีเรียสมากก็โอเค แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบความเนี้ยบมากๆก็ต้องบอกนะคะว่า อาจจะผิดหวังนิดนึง เพราะว่ามันจะไม่ได้เนี้ยบอะไรขนาดนั้นนะ นี่ แล้วเขาก็มี นี่มี บาร์โค้ดเขาเรียกอะไร QR code ให้ว่าเป็นไกด์นะ แล้วก็มีเนี่ย tarot guide ของเขาก็จะเป็นแบบกระดาษขาวดำแบบนี้ ซึ่งปกติมันก็ไม่ค่อยได้ ใช้อะไรเท่าไหร่ ก็จะเป็น keyword สั้นๆ เนาะประมาณนี้ แล้วก็ไพ่ค่ะ ไม่ได้มีขอบอะไร หลังไพ่เป็นแบบนี้นะ ขนาด เดี๋ยวนึงเหมือนเดิมค่ะ เราต้องใช้ Rider Waite Smith นะคะ เท่าๆกันเนาะ เท่าๆกัน นี่ ก็ต้องเรียกว่าเท่าๆกัน เพราะปกติ Rider Waite Smith อันเนี้ยค่ะ มันจะมีความอ้วนที่มันกว้างกว่าเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นไซส์มาตรฐานละกันเนาะสำหรับนี้นะคะ เราดูหน้าไพ่ไปด้วยกัน คือเปิ้ลอะแค่เอามาถ่ายภาพทำโพสเฉยๆ แล้วก็ยังไม่ได้รีวิวไพ่แบบจริงจังอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะ ขอบไม่มีนะคะ เป็นไพ่แบบธรรมดาธรรมดาเลย แต่ว่าชอบหน้าภาพมาก ก็เลย นั่นแหละ F มา เราอาจจะต้องไปกันเร็วๆนิดนึง เพราะเดี๋ยวเรามีอีกสำรับหนึ่งนะ หน้าไพ่เป็นเนี่ยสำรับเนี่ยคือสำรับแรกที่เปิ้ลเห็น แล้วก็ชอบลายเส้น ชอบอะไรแบบเนี้ย มันมีความพาสเทลนะ แต่มันก็มีความการ์ตูนนึกออกปะก็เลยงงว่าเอ๊ะมันก็มีความละมุนตุ้น แต่มันก็ไม่ได้ดูการ์ตูนเกินไป แล้วก็มีความวินเทจเนาะสำรับนี้ชื่อว่า Vintage Tarot ค่ะ ลืมบอกชื่อเนาะ ก็จะมีความวินเทจ คือเป็นคนแพ้งานวินเทจค่ะ อะไรที่เป็นสำรับที่มีคำว่าวินเทจอยู่นี่ เปิ้ลโดนมาเกือบหมดละ <laughs> นะ Lovers น่ารักไหม ใต้ต้นแอปเปิลเนาะ นี่ อุ้ย ขออภัยค่ะ Chariot อุ้ย น่ารักอะดูดิ Hermit Wheel of Fortune Justice เราจะ flip through ไปแบบเร็วๆเนาะ เนี่ย Hangman ดูดิ มันก็ดูไม่เหมือนปกตินะ Hangman ปกติก็จะหัวห้อยลงมาข้างล่างใช่ไหมอันนี้เหมือนแบบแค่ห้อยเฉย <laughs> Death มันไม่มีความน่ากลัวเลยอะใครที่แบบกลัวแบบไพ่ใส dark dark สำหรับนี้เปิ้ลก็แนะนำนะ สีเขาจะละมุนละมุน ถ้าเกิดว่ามานั่งอ่านจริงๆเนี่ยมันมี detail ที่มันแตกต่างจาก Rider Waite เหมือนกันเนาะเนี่ย ปกติ Temperance มันจะต้องขาข้างหนึ่งอยู่ในน้ำใช่ปะอันนี้เขาอยู่บนบกทั้งคู่ละ แล้วก็ถือเหมือนพยายามประคองอันนี้มากกว่า แล้วก็น้ำมีน้ำกระฉอกออกมา ไม่เหมือน Rider Waite ปกติเนาะ ซึ่งเราก็จะตีความตามหน้าภาพได้แล้วแต่จินตนาการเลย ซึ่งก็เป็น เขาเรียกนะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการอ่านไพ่ทาโร่ที่เป็นหน้าไพ่แบบศิลปินแล้วกันเนาะ จะบอกว่าอิง Rider Waite ไหม มันก็เหมือนจะอิงแต่มันก็ไม่เหมือนนะ โอเคไหม ถ้ามีคนถามเปิ้ลหน่อยดูสิ อันนี้ก็กลายเป็นแบบ The Star มันก็ไม่ได้เป็นคนแบบที่เทน้ำลงในน้ำกับเทในบกใช่ปะ The Sun อันนี้น่ารักมาก เป็นใบแรกที่เปิ้ลเห็นแล้ว อุ๊ย ทำไมน่ารักจังอยากได้ เพราะว่าชอบดอกทานตะวันนะคะ เนี่ยดู Judgment ดิ The World น่ารักมาก แล้วก็มาไพ่ถ้วยนะคะ เมเจอร์มี 22 ใบปกติเนาะ คิดว่าไม่ได้มีไพ่พิเศษอะไรนะคะสำหรับนี้ เนี่ย 2 ถ้วย 3 ถ้วย 4 ถ้วย 5 ถ้วย ไม่มีถ้วยเลยเนาะ <laughs> 6 ถ้วย 7 ถ้วย 8 ถ้วย 9 ถ้วย 10 ถ้วย เด็กถือถ้วย เนี่ยถ้าสำหรับนี้เปิ้ลจะถือว่าไม่อิง Rider Waite ละกัน ไอ้คำว่าอิงกับไม่อิงในความหมายของเปิ้ลคือ ถ้าอิง Rider Waite มันต้องมีความเป็น Rider Waite สัก 90% อันเนี้ยไม่ อันนี้ไม่ อัศวินถ้วย Queen ถือถ้วย King ถือถ้วย เดี๋ยวเราจะมา ใครอยากรู้วิธีการอ่านนะ ว่าเปิ้ลจะอ่านเทคนิคยังไง ก็รอเวลาเปิ้ลเอามาใช้อ่านไพ่เนาะ ซึ่ง Story of Love มีแน่นอน <laughs> อ่ะ 1 ดาบค่ะ 2 ดาบ เนี่ยเห็นไหม 2 ดาบเขาก็เลือกอยู่แต่เขาไม่ได้ถึงขั้นปิดตา แปลว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นโลเลขนาดนั้น อ่ะ 3 ดาบก็ดูไม่ได้น่ากลัวเนาะ เห็นปะ อ่าฮะ จะรักหรือจะเลิก <laughs> อ่ะ 4 ดาบ 5 ดาบ ตายไปเลยจ้ะ 6ดาบ 7ดาบ อันนี้เขาสู้นะ ไม่ได้เป็นแอบแอบนะ 8ดาบว่าเปิ้ลว่าอันนี้ไม่ได้อิง Rider Waite แบบ ซะทีเดียวมันเรียกว่าไม่อิงเลยดีกว่า 9ดาบ 10ดาบ บางใบก็ใช่ บางใบก็ไม่ใช่ แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ อัศวินดาบ ควีนดาบ คิงดาบ สำหรับนี้ไม่ค่อยมีเก้าอี้ให้คิงกับควีนเปิ้ลเลย ไม้ค่ะ โห 2ไม้ลูกโลกใหญ่มาก 3ไม้ 4ไม้ ใบนี้ค่ะคือภาพที่เปิ้ลเอาไปโพสต์ลงใน Facebook เนาะ ในโซเชียลของเปิ้ลอะไรเงี้ย แล้วมีคนถามถึงสำรับนี้เยอะมาก 4ไม้ ไพ่ของการแต่งงานเนาะ Feel Like Home ค่ะ หมายเลข5 6 7 7ไม้ 8ไม้ ร่วมไม้ร่วมมือกัน 9ไม้ 10ไม้ เด็กถือไม้ อัศวินไม้ ควีนไม้ คิง คิง เมื่อกี้เพิ่งบ่นว่าไม่มีเก้าอี้ มาละ <laughs> เฮ้ย คิงไม้มีเก้าอี้แต่คิงดาบไม่มีเก้าอี้เมื่อกี้น่าสงสารมาก 1เหรียญค่ะ ไพ่เหรียญแล้ว 2เหรียญ 3เหรียญ 4เหรียญ 5เหรียญ 6เหรียญ 7เหรียญ 8เหรียญ 9เหรียญ 10เหรียญ เด็กถือเหรียญ อัศวินเหรียญ อ้าว ทำไมควีนอยู่ผิดด้าน ควีนเหรียญค่ะ แล้วก็คิงเหรียญ เหรียญเยอะมาก ประมาณนี้ อันนี้คือสำรับแรก เปิ้ลขออนุญาตไปเร็วๆ เพราะเรามี2สำรับรีวิวพร้อมกันอยู่ในคลิปเดียวกันเนาะ ใครชอบหน้าไพ่อันนี้ก็ไปตามกันได้ร้านลุงตินเนาะ ที่เปิ้ลซื้อมานะ แล้วอีกสำรับหนึ่ง เนี่ยเวลาเอาออกมามันก็จะยากนิดนึง เพราะว่ามันจะติดไอ้ตรงขอบตรงเนี้ยเห็นปะ แล้วถ้าเราเทเข้าเทออกบ่อยๆนะ ต้องบอกเลยว่ามันต้องพังแน่ๆเลยอะเนี่ย กล่องเป็นกระดาษแบบนี้เนาะ เราก็จะอย่าเปิดบ่อย <laughs> ไม่ก็เขาถึงให้ถุงผ้ามาเนาะ เพราะไม่งั้นมันจะพังแหละ ต้องบอกงี้ นะ ไพ่เป็นไงบ้าง เนี่ยเหมือนกันเลย guidebook เนี่ยเหมือนกันเลยก็จะเป็นแบบเป็น QR code แล้วก็เป็น guidebook แบบ tarot guide เนาะแบบกระดาษแบบนี้นะ ไม่รู้ข้อความเหมือนกันไหมยังไม่ได้เอามาเทียบกันเนาะแต่ว่านั่นแหละไม่มีขอบเหมือนกันขนาดไซส์เท่ากันค่ะเพราะเขาทำกล่องมาไซส์เดียวกันเนาะแปลว่าไพ่ขนาดเท่ากันด้านหลังค่ะสำรับเมื่อกี้ชื่อ Vintage Tarot นะคะสำรับนี้ชื่อว่า Watercolor Tarot ค่ะเป็นคนแพ้สีน้ำอีกเหมือนกันนอกจากแพ้ไพ่ Vintage แล้วลายไพ่ Vintage แล้วก็มาแพ้ไพ่สีน้ำอีกนะเราก็เลยโดนมาอีกสำรับหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเรามา flip through เร็วๆไปด้วยกันนะสีน้ำเป็นยังไงบ้างมา Magician มีหลายใบค่ะที่ว้าวเราลองดูใครชอบสีน้ำเหมือนเปิ้ลก็อาจจะแบบกรีดกราดได้ Empress Emperor เทปะ Hierophant The Lovers Chariot มีแต่รถม้านะ Strength Hermit เท่ปะ Wheel of Fortune Justice Hanged Man ของเขาเนี่ย Hangman ของเขาหัวไม่ห้อยเลยเนาะเราทั้งสองสำรับเหมือนกันนะสังเกตไหม Death เท่อะเนี่ยดูดิ เหมือนอารมณ์แบบกราฟฟิตี้นิดๆนะแต่ว่ามันเป็นภาพสีน้ำเนาะ Temperance โอ้เท่ปะ Devil มีหลายใบเลยค่ะสำหรับนี้ที่เปิ้ลว้าวนะ Tower The Moon The Star The Sun ว้าว ชอบ Judgment นี่คือก็ดูพร้อมกันนะคะเพราะว่าเปิ้ลตอนแรกรีบเขาเลยนะดูคร่าวๆแล้วก็สั่งเลย <laughs> กลัวสั่งไม่ทันเนาะแล้วก็นั่นแหละเพิ่งจะมาดูพร้อมๆกับทุกคนวันนี้ The World หนึ่งถ้วยค่ะ มาถึง Minor แล้วเนาะเขาไม่ได้มีไพ่พิเศษนะก็จะเป็นเศษ18ใบเท่ากับทาโร่ปกติ Ace of Cups Two of Cups อันนี้เป็น2ถ้วยที่แบบแปลกเนาะ เหมือนแบบเป็น twin มากกว่าเนาะเป็นแบบแฝดมากกว่าที่จะเป็นคู่รัก Three of Cups Four of Cups Five of Cups Six of Cups อันนี้น่ารักอ่ะใบนี้ชอบอ่ะ น่ารักอ่ะ โอเค Seven of Cups Eight of Cups อุ๊ย6ถ้วยเมื่อกี้ชอบมาก Nine of Cups ได้ feel มาก เข้ามาก Ten of Cups อันนี้ก็ดูแบบเหมือนเป็นพี่น้องกันมากกว่าที่จะเป็น Family แบบในเชิงสามีภรรยาลูกเนาะ อันนี้เป็นครอบครัวในเชิงพี่น้องกันยังไงไม่รู้ น่ารักดี Page of Cups Knight of Cups โอ้โห ขี่ม้าทะลุสีออกมาเลย เท่ ว้าว สวย Queen of Cups ว้าว King of Cups คือจริงๆก็เพิ่งรู้ตัวว่าหรือว่าเราเป็นคนชอบสีพาสเทลกันแน่ <laughs> เราอาจจะไม่ได้ชอบวินเทจหรือว่า color water ก็ water color ก็ได้นะ ใช่ปะ 1ดาบค่ะ 2ดาบ 3ดาบ 4ดาบ โอ้โห 5ดาบ 6ดาบ 7ดาบ สวยมาก 8ดาบ 9ดาบ สวยไหมทุกคน 10ดาบ เด็กถือดาบ อัศวินดาบ ควีนดาบ คิงดาบ ไม้ค่ะ Ace of Wands 2ไม้ ว้าว 3ไม้ 4ไม้ โอ้ 5ไม้ นี่เขาไม่ได้ทะเลาะกันป่ะ เขาเต้นมา <laughs> เหมือนบอยแบนด์มากกว่า 5ไม้ 6ไม้ 7ไม้ ว้าว 8ไม้ 9ไม้ 10ไม้ เด็กถือไม้ อัศวินไม้ ควีนไม้ เฮ้ย ควีนกับคิงเขาเท่มากเลยอะ เนี่ยดู แต่ควีนสวยมากเลยเนาะ คือเปิ้ลดูควีนมาหลาย type แล้วเปิ้ลว่าสวย Ace of Pentacles นะคะ 1เหรียญค่ะ 2เหรียญ 3เหรียญ <laughs> 4เหรียญ <laughs> มีความสุขมาก พอคิดถึงเรื่องเงินหรือพูดเรื่องเงินแล้ว happy <laughs> 5เหรียญ 6เหรียญ นี่ 7เหรียญใบนี้ก็เป็นใบที่เปิ้ลเอาไปโพสต์เนาะ เนี่ยสวย เป็นต้นไม้แห่งแบบงอกเงยอะ่ะ คือเราเอาเงินไปใช้ลงทุนแล้วก็ก่อเกิดให้เป็นการงอกเงยออกมาเนาะ เป็นใบที่เปิ้ลชอบมาก 8เหรียญ 9เหรียญ 10เหรียญ เด็กถือเหรียญ อัศวินเหรียญ ควีนเหรียญ คิงเหรียญ โอเค ประมาณนี้ทั้ง2สำรับก็จะมี 78 ใบเท่ากัน แล้วก็ถามว่ามีความอิง Rider Waite เบาๆแล้วกันนะ แต่ถ้าตัวเปิ้ลถ้าคนถามว่า ถ้าเกิดว่าเพิ่งฝึก Rider Waite สำรับนี้คือแบบง่ายไหม ก็ต้องบอกว่ามัน intermediate ปะ มันก็ไม่ได้ advance ถึงขั้นไพ่ที่มันไม่มีโครงของความเป็น Rider Waite เลย แต่ก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะเลย เพราะว่ามันมี detail บางอย่างที่เปิ้ลรู้สึกว่ามันต่างกันไปเยอะเลยเนาะ ซึ่งถ้าเราตีความหมายตามหน้าภาพอะเราอาจจะไม่ได้ ใช้ความหมายจาก Rider Waite ปกติเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ชอบ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นคนบ้าสีน้ำ บ้าภาพวินเทจ แล้วก็ภาพชอบอะไรนะ บ้าสีพาสเทลเหมือนเปิ้ลสองสำรับนี้ก็เป็นสำรับที่น่าพิจารณารับมาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจหรือว่ามาเก็บอยู่ในคอลเลกชันของตัวเองก็ดีเหมือนกัน แต่ว่านิดนึงค่ะ กล่องอาจจะไม่ค่อย work เนาะ ตรงตัวกล่องอาจจะไม่แข็งแรง อาจจะต้องหากล่องพลาสติกอะไรมาใส่ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานมันบ่อยๆเนาะ อันนี้เปิ้ลก็แนะนำประมาณนี้ละกัน หวังว่าจะถูกใจคลิปนี้กัน ใครสนใจอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะ เปิ้ลซื้อกับร้านลุงตินค่ะ เราก็สามารถไป F กันได้นะ ไม่แน่ใจว่า ลุงตินเอาเข้ามาเยอะมากน้อยแค่ไหน เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าร้านอื่นเอาเข้ามานะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็จะเห็นแค่ลุงติน แล้วเราก็เลยรีบ F จากลุงเลยนะ แล้วก็เป็นร้านที่น่ารักก็ไปตามอุดหนุนกันได้นะคะ ลองถามดูแล้วกันว่ามีเอาเข้ามาหรือเปล่า หรือจะไป F เองที่ เนี่ยที่เว็บของเขาเลยก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะมีค่าส่ง ประมาณหนึ่งเนอะลองบวกลบคูณหารละกันอัตราแลกเปลี่ยนว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนก็สามารถสั่งตามนั้นได้นะคะโอเควันนี้คลิปก็ประมาณนี้หวังว่าจะถูกใจกันแล้วเดี๋ยวมีไพ่ใหม่ๆเดี๋ยวจะเอามารีวิวอีกจริงๆมีอีกเพียบเลยแต่ว่าด้วยความอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะว่าสองสำรับเนี้ยดันเอาภาพมาใช้แล้วมีคนถามกันเยอะว่าไพ่อะไรไพ่อะไรไพ่อะไรอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะโอเคงั้นรีบมารีวิวให้ก่อนแล้วเดี๋ยวสำรับอื่นๆจะทยอยตามมาเมื่อว่างหรือว่าโอกาสเหมาะสมกันละกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมมาให้ป้ายยากันอย่างเต็มที่แล้วก็ไป F ไปสั่งไปซื้อเป็นเจ้าของอะไรกันได้เนอะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย